สำหรับคลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ โดยสเปรย์แอลกอฮอล์สามารถใช้ทำความสะอาดมือ และเช็ดทำความสะอาดสิ่งของ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและแบคทีเรียค่ะ โดยหลังการใช้ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณเนื้อเยื่ออ่อน เช่นใบหน้าหรือดวงตา และควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียสค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ Engine Life THE SHARPENER และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ